สวัสดีทุกท่านยามดึกนะครับผม สี่ทุ่มห้าสิบนะครับทุกท่าน ของวันที่ สิบสี่ นะครับผม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเสาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงสุดท้ายนะครับทุกท่าน แสงสุดท้ายของอาทิตย์ยามอัสดงนะครับผมที่เป็นจุดเริ่มต้นของแสง แล้วก็ก่อเกิดแสงสีสันต่างๆอีกมากมายนะครับผม ก็เสมือนหนึ่งกับแสงตะวันนะครับผมเวลาขึ้นนะครับผมแล้วก็เวลาตกก็คือแสงเดียวกันนะครับทุกท่านแต่ว่ามีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับท่านให้อารมณ์ที่แตกต่างนะครับผมเมื่อกี้เราให้อาหารลูกๆตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะกวักไหมสีนี้คือสีสุดท้ายหรือว่าแสงสุดท้ายแล้วนะครับผมของคอลเลกชันนะครับผมง่วงเมื่อไหร่ก็จะนอนเมื่อนั้นนะครับทุกท่านวันนี้จะไม่นอนดึกมากเพราะพรุ่งนี้ว่าจะไปจังหันแต่เช้านะครับผมเดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับผมครับสำหรับคืนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆครับผมง่วงแล้วก็จะนอนนะครับผมสวัสดีครับ